หุ่นยนต์ศิลปินโชว์ความสามารถในการวาดภาพเหมือน ไปดูกันค่ะว่ามันทำงานเร็วแค่ไหน หายใจแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ ห้า นาทีเท่านั้นเอง วาดภาพเหมือนสาวๆ เป็นที่เรียบร้อยหนึ่งภาพค่ะ เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นำมาโชว์ความสามารถในงานมหกรรมสินค้านำเข้านานาชาติจีน หรือว่า ซี ไอ ไอ อี จัดขึ้นครั้งที่ ห้า แล้วค่ะ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมแห่งชาติ ในนครเซี่ยงไฮ้ทางตะวันออกของจีน ในงานนี้ยังมีโชว์สุดไฮเทคอีกหลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเทคโนโลยีการแสดงภาพเหมือน หรือว่า Immersive Lightning Show ที่พาไปเที่ยวพระราชวังฤดูร้อนแบบเสมือนจริง เหมือนที่เราได้เดินเข้าไปชมในพระราชวังด้วยตัวเอง พาท่องไปยังมุมต่างๆของพระราชวังที่เต็มไปด้วยความสวยสดงดงามค่ะ โชว์ Immersive Lightning ถือว่าเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีและวัฒนธรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทำครัวสุดไฮเทค ทำอาหารง่ายๆด้วยเครื่องเครื่องเดียวไม่มีทั้งควันไม่มีทั้งไอร้อน เตรียมวัตถุดิบให้พร้อม กุ้ง ผัก เครื่องปรุง ใส่เข้าไปแป๊บเดียวออกมาเป็นอาหารจานอร่อยแล้วก็หน้าตาดีด้วยค่ะงาน ซี ไอ ไอ อี นำสินค้าที่หลากหลายมากๆมาจัดแสดงนะคะ งานนี้ยานพาหนะที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและปล่อยคาร์บอนต่ำหลากหลายรุ่น ก็นำมาโชว์โฉมด้วยเหมือนกันถือว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าต้องเข้ากับประเทศจีนที่เขาเน้นเรื่องของการปลดปล่อยมลพิษ มีทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ อี วี รุ่นต่างๆที่ผลิตในจีนขนมากันเป็นกองทัพเลยค่ะงาน ซี ไอ ไอ อี นอกจากจะเป็นเวทีโชว์ความไฮเทคต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังมีการเจรจาธุรกิจในงานนี้ด้วย เพราะว่าบริษัทน้ำมันนอกชายฝั่งแห่งชาติจีน ผู้ผลิตน้ำมันและก๊าซนอกชายฝั่งรายใหญ่ที่สุดของจีน ได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับซัพพลายเออร์ สิบแปด รายจากทั่วโลก มูลค่าสัญญาที่ลงนามโดยบริษัทณงานมหกรรมนี้ทะลุ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นับตั้งแต่มีการจัดงานมหกรรมครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด มาจนถึงงานในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ